โอเค เรียบร้อยครับ เย้ ไม่มีอะไรเอง <laughs> ไม่มีอะไรเองจ้ะพอดีว่า วันนี้วันเกิดพี่มิโอริอันนี้ผมนะครับในตอนเดือน ปีที่แล้ว ผมก็ได้นี้มานะครับก็เห็นได้เลยนะครับว่านี่ก็คือที่ผมได้มาจากคาเฟ่นะ ก็จริงๆแล้วนะครับในปีที่แล้วผมเอามา show off ให้แล้วนะครับเหมือนในที่มิโอริเองแล้วก็ เช่นกันนะครับปีที่แล้วผมก็ show off นี่ให้ด้วยเหมือนกันนะครับอัจฉริด้วยนะครับ ก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับเหมือนเดิมทุกการไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรืออะไรเพิ่มเติมแต่อย่างใดนะครับ ก็จะคงเหมือนเดิมเลยนะครับสำหรับในที่มิโอริตรงนี้กันนะครับ ก็ สำหรับใน Billboard ที่นี่กันนะครับใน Billboard ในวันนี้ที่ผมไปถ่ายวันนี้กันนะครับเอาละ ก็ถึงกันแล้วนะครับถึงเวลานะครับก็ ไปก่อนนะครับเออลืมบอกไปพี่มิโอรินี่ ในการขึ้น Billboard ในฐานะ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท นะครับ ทั้ง Emquartier และก็ Emporium แล้วก็รวมถึงสถานที่อื่นๆนะครับที่เป็น ขึ้น Billboard Official นะนี่เป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะครับ ก็ปีหน้าไม่มีแล้วนะครับเพราะว่าสิ้นสุดนะครับการเป็น เป็นสมาชิก บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท นะครับในเดือนธันวาคมนี้นะครับก็ นะครับ ปีนี้เป็นปีสุดท้ายจริงๆแล้วนะครับที่มิโอริอยู่นะครับจริงๆแล้วนะครับที่มิโอริก็ อยู่ในเจนหนึ่งเนาะก็ ปกติแล้วนะครับจะหมดสัญญากันที่ห้าปีนะครับแต่ว่ามิโอริต่อสัญญาหนึ่งปีก็เลยรอประกาศจบการศึกษานะครับ ในช่วงปีนี้แทนนะครับเลยทำให้ปีนี้นะครับเหลือแต่สนจังนะครับ ที่จะเหลือนะครับแค่ปีเดียวกัน ที่อยู่ในเจนหนึ่งนะ โอเคนะครับสำหรับในวันนี้นะครับผมก็ ลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ใน คนต่อไปนะครับในเดือนตุลาคมเลยนะครับเพราะว่านี่เป็นชาย Billboard ครั้งสุดท้ายของในเดือนกันยายนแล้วด้วย สามสิบกันยา โอเคครับบ๊ายบาย